ครับสวัสดีครับสวัสดี ยามสายสายนะครับผม วันนี้เราก็มาดู ไอ้วิธีการถอด บูมนะครับ ถ้าช่างเข้าใจถอดเขา ช่างบอกว่า ถอดไม่นานหรอก
อืม
ทำไมว่าช่างวินล้อเหล็ก
ฮะ
ทำไมว่าช่างวินล้อเหล็ก
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
<laughs>
ทำให้โคไอ้นี่โรเล็ก
ใช่ไหม ก็เลยล้อเหล็กไปเลย โอ้ นี่ครับช่างวินบอกว่าชอบงานแบบนี้
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก
<laughs> เอาไม่ใช่นี่ <laughs> แต่ช่วงล่างช่วงไรนี้สบาย
งานบังคับครับ จู่โจม
แต่งานแบบนี้หนักหน่อย
ใช่
โอ้ผมก็ไม่เคยถอดด้วยนี่
ฮะ
ผมไม่เคยถอดไม่เคยทำดิ
โอ้ ไม่ยากหรอก ต้องเข้าใจกับมัน
ใช่ไหม แล้วเอาไมโครยก
ใช้ได้ไหม
ได้ ติดเครื่องเอา
ยกลงให้หน่อยวะนั่นน่ะ
อู้ไม่ยากหรอกครับแป๊บเดียว
นี่ยกวางนี่
ครับ หัดกลัวมันไม่เป็นเดี๋ยวอายเขา
อะไรไม่เป็น เอ๊ะ
พอดีเลยเนาะช่างเนาะ ถ้าเนี่ยร้อนเลยอ่ะ นี่ไม่ร้อนนะอุ่นสบาย <laughs> อากาศแบบนี้ทำงานกลางแดดนี่อุ่นสบายเลย
แต่บายบาย
<laughs> แต่ตอนบ่ายๆนี่ร้อนแน่ <laughs> นะครับตัวเอาลงทีละชิ้นทีละชิ้นครับ ไม่รู้จะเอาอันไหนเอาแป๊บไหน เอาแป๊บที่อยู่กับรถเลยบ่ เราจะว่าโดยมาตีไหมเอาโซ่อะไรมาเสียมแบบเอาโซ่ นี่ครับวันนี้ก็จะได้เอาลงจากรถ ดำนะครับ ผมมาคอยเมื่อวานมาคอยจนบ่าย
คอยทำไมเมื่อวานไม่มา
<laughs> เอาก็เสียเขาบอกว่าเดี๋ยว ไปคอยยกไอ้ด้านลงคอยยกใส่ให้ช่างเด้อมาคอยจนบ่ายเขาก็ไม่โทรมาบอกเนาะ
เนี่ย
มานั่งอยู่คนเดียวโดโอ้ไม่มากลับบ้านแล้ว
เขาหลอกไปดิ เขาไม่หลอก
<laughs> นั่นแหละ นี่ให้เราเอาโซ่มาครับ โซ่อันสั้นดิ โซ่อันสั้นที่เรายัดไปข้างในนั่นมันอ่ะ วันนี้ก็จะได้เอาลงครับ เอาลงยางหน้าหมดลมแล้ว โอ้ เงินก็หมุนอยู่ ดูยางหน้าอ่อนอีกแล้ว อ่อนอีกแล้วยางหน้า ไม่รู้มันซึมยังไงหาไม่เห็น เดี๋ยวจะลองไปใส่ยางในใหม่อยู่ นะครับทีมงานช่างวินครับ กำลังถอด นี่ไง อันนี้เท่อะเดตะเกาะอันนี้เหยอนี่เหลือ เกือบ ว่าโยธมิงเวียเองซื้อระบบแต่ เวียเมียนบ้านตะเกาะดิ เช็คเครื่องติดเครื่องเลยครับ จาน ติดเครื่องเลย เปลี่ยนบูมครับ เปลี่ยนบูมให้เลยคันนี้ ลูกค้า จากสกลนคร ลูกค้าจากสกลนครครับ รอรับได้เลย เปลี่ยนบูมเสร็จก็อาจจะไปส่ง ค่ำคืนนี้เลยหรือเปล่า แต่คันนี้เร็วแรงแต่คันนู้นอ่ะ อีกคันหนึ่งที่เอาไปโรงงานยังไม่ได้เช็คระบบเลย เมื่อวานก็มีลูกค้าไปดูแต่ก็ รถยังไม่ได้เช็คระบบเนาะมันก็จะโหลดหน่อย แต่คันนี้เร็วแรงโอ้ขับสนุก
แป๊บมา มันไฟมันไม่มันไฟ
<laughs> แล้วรถเสร็จเราก็จะเดินมาจอดในร่มครับฮิตาชิเดินจอดเข้าข้างในร่มเลย แบบสบายๆ เราจะทำการยก บูมออกจากรถ แล้วก็เอา ไปเติมลมครับ
เก้าไม่มีเลย ไม่ได้ถอน ล้างออก พักนี้เริ่มร้อน ไม่อุ่นแล้วครับ
ไม่ร้อน อุ่นจน อุ่นสบายเลยมายืนตากแดดเหมือนชาร์จไฟไว้
เดี๋ยวขามันมาไปขามัน ที่มันขาเข้าใต้อ่ะมันมีอยู่ไหม รู้จักไหม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมช่างกำลังถอดอยู่ครับเดี๋ยวผมเอา บูมออกจากรถหกล้อก่อน
ขาที่ยึดนะ บอกมันอ่ะ รู้เรื่องไหม เอาแต่ขามานะ